โรคฝีดาษลิง เชื้อไวรัสฝีดาษลิงพบได้ในสัตว์หลายชนิดเช่น ลิง กระรอก หนูป่า และคนก็สามารถติดโรคได้ การแพร่เชื้อเกิดจากการสัมผัสโดยตรงกับเลือด สารคัดหลั่ง ตุ่มหนองของสัตว์ที่มีเชื้อ ถูกสัตว์ที่มีเชื้อกัดหรือข่วน ทานเนื้อสัตว์ที่ปรุงไม่สุก หรือสัมผัสที่นอนของสัตว์ป่วย การติดเชื้อจากคนสู่คน ใกล้ชิดผู้ป่วยผ่านทางสารคัดหลั่ง ไม่ว่าจะเป็นน้ำลายหรือเลือด ทางเดินหายใจ ผิวหนังที่เป็นตุ่ม เมื่อรับเชื้อเข้าสู่ร่างกาย จะมีระยะฟักตัวประมาณ 7-14 วัน อาจนานถึง 21 วัน อาการเริ่มแรก มีไข้ ปวดศีรษะ ต่อมน้ำเหลืองโต ปวดกล้ามเนื้อ ปวดหลัง อ่อนเพลีย จากนั้น 1-3 วัน จะมีผื่นขึ้นบริเวณแขนขา หน้า และลำตัว ผื่นจะกลายเป็นตุ่มหนอง ในระยะสุดท้าย ตุ่มหนองจะเป็นสะเก็ดและหลุดออกมา อาการป่วยจะอยู่ประมาณ 2-4 สัปดาห์ ผู้ป่วยส่วนใหญ่จะหายจากโรคได้เอง อาการรุนแรงมักพบในกลุ่มผู้ป่วยเด็ก การป้องกันโรค 1. หลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยตรงกับเลือด สารคัดหลั่ง หรือตุ่มหนองของสัตว์ที่ติดเชื้อหรือสัตว์ป่า 2. หลีกเลี่ยงการกินเนื้อสัตว์ที่ปรุงไม่สุก 3. ล้างมือบ่อยๆด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์เมื่อสัมผัสกับสัตว์หรือคนที่ติดเชื้อ หรือเดินทางเข้าป่า 4. กรณีมีการเดินทางไปประเทศที่มีเขตติดโรค ต้องทำการคัดกรองและเฝ้าระวังอาการจนครบ 21 วัน หากมีอาการเจ็บป่วย ให้รีบพบแพทย์ทันที และทำการกักตัวเพื่อไม่ให้มีการแพร่กระจายเชื้อ ปัจจุบันยังไม่มีการรักษาโรคฝีดาษลิงที่เฉพาะเจาะจง เน้นรักษาไปตามอาการ แต่สามารถควบคุมการระบาดด้วยการฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้ทรพิษ ซึ่งป้องกันโรคฝีดาษลิงได้ถึง 85%